คอหงที่สวยขนาดนี้ก็น่าจะเหมาะกับผ้าพันคอไหมอันทรงคุณค่าและสง่างามนี้ ฉันคอหงและผ้าพันคอไหมคงเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง สิ่งที่เธอสนใจก็คือหลอดเลือดในคอของฉันต่างหาก และก็นะ เลือดที่หอมขนาดนี้ของเธอ ไม่รู้ว่าจะดึงดูดนักรัตติกาลมากแค่ไหน ใส่ผ้าพันคอไหมที่มีตราสัญลักษณ์ของตระกูลคานาลี่เพื่อปิดกลิ่นและพิสูจน์ตัวตนของเธอ วิธีนี้จะทำให้เธอไม่ดึงดูดนักรัตติกาลคนอื่นๆ คุณคานาลี่เอาละตอนนี้กลิ่นก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้ว ขอบคุณคุณคานาลี่มากเลยนะคะ เรนเสียวลี คุณให้ของขวัญแบบนี้ นางเอกตกใจกลัวจะแย่อยู่แล้ว มอลลี่ การตกแต่งแบบนี้ทำให้คุณเฉียวดูสง่ามากขึ้นหรือเปล่า ผมไม่สนใจเรื่องแบบนี้หรอกนะ ถ้าคุณคานาลี่สนุกกับเรื่องแบบนี้ก็ดีแล้ว การตอบสนองของพระเอกนั้นผิดพลาด ฉันกำลังพยายามจับคู่เข้ากับนางเอก ทำไมเขาถึงหงุดหงิดได้นะ ฮะ คงทำได้แค่ต้องหาโอกาสอื่นอีกเลยนะ นี่ก็นานมากแล้ว พวกเราไปมหาลัยกันเถอะ ฉันจะนั่งเบาะหน้า ส่วนพวกเธอสองคนก็นั่งเบาะหลัง ค่ะ ฉันจะไปเอากระเป๋าเดี๋ยวนี้ ผ้าพันคอที่มีตราประจำตระกูลคานาลีถือได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังเลยทีเดียว บางทีฉันอาจจะเดาถูก ที่เธอให้ฉันติดตามเธอ ก็เพราะว่าอยากจะปกป้องฉันจริงๆ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าคานาลี่จะพยายามทำให้ฉันกับเฉียวหุยเอ๋อสนิทกัน เธอเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า มหาลัยเซนหลุย เวลาพัก ไม่คิดเลยว่าคุณคานาลี่จะใจดีกว่าที่คิด เธอส่งฉันไปเรียนจริงๆ และไม่ได้ทำให้ฉันลำบากใจเลย ถึงแม้ว่าจะวางใจไม่ได้ แต่ฉันก็มองเธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ง่ายเฉียวหุยเอ๋อหลานชายของผู้อาวุโสชาวเอเดน นายคิดจะทำอะไร อยู่นิ่งๆ มนุษย์หญิงที่แสนสวย ขอฉันจูบเธอได้ไหม ฉัน ไม่นะ นี่เป็นครั้งแรกของฉันที่ต้องไปส่งเอกสารที่ห้องกิจการวิชาการ ฉันไม่คิดว่าสถานที่นี้จะไกลขนาดนี้ ไม่มีนักเรียนอยู่ที่นี่ จะเรียกคนมาช่วยก็ไร้ประโยชน์ ปีศาจน้อย เธอบอกว่าในเนื้อเรื่องเดิม พระเอกจะช่วยนางเอกให้พ้นจากปัญหาใช่ไหม ถูกต้องแล้ว ฮะ ถ้าหากว่าเนื้อเรื่องยังดำเนินตามเนื้อเรื่องเดิมหรอกนะ พระเอกคนนั้นทำไมไม่มาล่ะ ฮะ อย่าอายไปเลยนะ ใบหน้าหล่อๆของฉันนี้ คือสิ่งที่ฉันภูมิใจมาโดยตลอด ไม่มีมนุษย์คนไหนปฏิเสธฉันได้ เอเดน ถ้าเธอยังทำแบบนี้อีก ฉันจะเรียกคนแล้วนะ สาวน้อย เธอกล้าปฏิเสธฉันเหรอ เธอเรียกสิ ฉันจะคอยดูสิว่าใครกันที่จะมาช่วยเธอ เอเดน นี่นายยุ่งกับมนุษย์อีกแล้วเหรอ ทำไม เห็นฉันเป็นแค่อากาศหรือไง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะ มอลลี่ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ นายก็ลงโลงไปเลยก็แล้วกันนะ ท่านมอลลี่ อย่าเข้าใจผิดนะ ท่านเคยพูดไว้ ว่าจะดูดเลือดของเพื่อนนักเรียนที่เป็นมนุษย์ไม่ได้ ทั้งที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันผิด แล้วจะกล้าทำได้ยังไงล่ะ ช่วยด้วย แต่ว่าคุณมอลลี่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่สามารถมีความรักกับมนุษย์ได้ ใช่ไหมะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปทะเลาะกันที่อื่น จะได้ไม่รบกวนคุณ แค่นี้ก็พอใช่ไหมะ มีความรักอย่างนั้นเหรอ?